ค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะคะ เรื่อง การหาค่ากลางของข้อมูลนะคะ การหาค่ากลางของข้อมูลเรื่องที่หนึ่งที่เราจะเรียนกัน ก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตหรือเราเรียกสั้นๆว่าค่าเฉลี่ย มีความหมายว่า จำนวนที่ได้จากการหารผลบวกของข้อมูลทั้งหมดด้วยจำนวนข้อมูล นะคะ ค่าเฉลี่ยของข้อมูลใช้สัญลักษณ์ x นะคะ มีขีดเล็กๆข้างบนอ่านว่า x bar นะคะ สูตรในการหาค่าเฉลี่ยของข้อมูลนะคะ ก็คือนะคะ x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n นะคะ x bar ก็คือ สัญลักษณ์แทนค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ x คือคะแนนจากชุดของข้อมูล n คือจำนวนข้อมูลทั้งหมด และก็ซิกมาก็คือสัญกรณ์ที่เขียนแทนการบวกนะคะ สูตรในการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือนะคะ x bar เท่ากับ sigma x ส่วน n นะคะ ต่อไปเราก็จะไปดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง เราก็จะมาหา ค่าเฉลี่ยของส้มนะคะ ในตะกร้าผลไม้สามใบนะคะ ซึ่งมีจำนวนส้มดังนี้ ตะกร้าใบที่หนึ่งมีส้มทั้งหมดห้าผลนะคะ ตะกร้าใบที่สองมีส้มทั้งหมดสี่ผลนะคะ และตะกร้าใบที่สามมีส้มทั้งหมด หกผลนะคะ เราก็จะนำนะคะจำนวนส้ม ทั้งหมดนะในสามตะกร้านะคะมารวมกันนะคะ ตะกร้าใบที่หนึ่งห้าผลนะคะ รวมกับตะกร้าใบที่สองสี่ผล รวมกับตะกร้าใบที่สามหกผลนะคะ รวมทั้งหมดก็จะได้ส้มสิบห้าผลนะคะ ดังนั้นนะคะ โดยเฉลี่ยนะคะ มีส้มในตะกร้านะคะ คือเอาข้อมูล ที่เรารวมเมื่อกี้นะคะ ส้ม สิบห้าผลนะคะ หารด้วย จำนวนตะกร้าสามใบนะคะ เท่ากับห้าผลนะคะ สรุปก็คือนะคะ ในตะกร้าจะมีส้มโดยเฉลี่ยห้าผล นะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองนะคะ เราก็จะมาหา คะแนนเฉลี่ยนะคะ ในการสอบคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งมีคะแนนเต็มสิบคะแนน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองจำนวนสิบคนได้คะแนนดังนี้นะคะ แปดคะแนน ห้าคะแนน เจ็ดคะแนน แปดคะแนน เก้าคะแนน ห้าคะแนน สี่คะแนน หนึ่งคะแนน เจ็ดคะแนน และห้าคะแนนนะคะ เราก็จะมาดูวิธีทำนะคะ ในการหาค่าเฉลี่ยนะคะ วิธีทำนะคะ ค่าเฉลี่ยของคะแนนนะคะ x bar ก็คือ sigma x ส่วน n นะคะ เราก็จะนำนะคะ sigma x ก็คือเอาคะแนนทั้งหมดนะคะของทุกคนมารวมกันนะคะสิบคนมารวมกันได้ห้าสิบเก้าคะแนนนะคะหารด้วยจำนวนคนนะคะจำนวนคนกี่คนคะสิบคนนะคะหารด้วยจำนวนคนสิบคนนะคะก็จะได้ ห้าจุดเก้า นะคะเพราะฉะนั้นนะคะคะแนนเฉลี่ยของการสอบคณิตศาสตร์ครั้งนี้ก็คือ ห้าจุดเก้า คะแนนนะคะจากที่ครูนะคะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูสองตัวอย่างนะคะเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดนะคะเพื่อเพิ่มความเข้าใจให้นักเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะแบบฝึกหัดก็จะมีนะคะดังนี้นะคะ มีข้อหนึ่งนะคะเราก็จะหาค่าเฉลี่ยนะคะของแตงโมในแต่ละตะกร้านะคะ ข้อที่สอง เราก็จะมาหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลนะคะที่ครูกำหนดให้นะคะมีทั้งหมดสี่ข้อนะคะสู้ๆทุกคนนะคะ การทำแบบฝึกหัดนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะแสดงวิธีทำนะคะในสมุด กระดาษรายงานหรือกระดาษ เอ สี่ แล้วก็ถ่ายรูปนะคะที่ทำส่งในโน้ตที่ครูกำหนดไว้ แล้วนะคะรวบรวมต้นฉบับงานที่ทำเป็นเล่มส่งนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะเราก็เอาไว้แค่นี้นะคะแล้วเรา ก็พบกันในเรื่องต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ